ลากันเลยนะครับเพลงนี้เนี่ย
สักหน่อยค่ะพี่
เป็นเพลงที่พี่ป๊อกแต่ง นะครับพี่ป๊อกแต่ง แล้วก็พี่ป๊อกเขาก็เอาเอาเพลงมาให้ผมเลือก แล้วผมบอกอุ้ยผมชอบเพลงนี้ เพราะว่ามันเป็นเพลงที่ เวลาเราไปร้องคอนเสิร์ต เราจะไม่ค่อยมีเพลง มันต้องมีเพลงเปิดใช่ไหมแล้วก็ต้องมีเพลงอำลา ผมก็จะมีมีความรู้สึกว่าตอนนี้ตามปกติเราก็จะต้องลาด้วยเพลงใจรัก เปิดก็ใจรักตลอดเวลา แต่วันนี้จะขอลาด้วยเพลงนี้ สีสันแห่งสัญญา ซึ่งเราจะร้องด้วยกันสามคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเราจะกลับมาพบกันอีกและอย่าเปลี่ยนใจนะ
โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะพี่ก้อง
ใช่ โอ้ บอกทุกสิ่งอย่างลืม อันนี้เดี๋ยวก่อนขายก่อน อันนี้เป็นคือผมโตไม่ทันนะ ผมว่าพี่ๆก็โตไม่ทัน แต่ว่าผมได้ฟังพี่รุ่นก่อนเราเนี่ย สมัยนู้นเราจำได้ไหมครับ เราจะเป็น ปฏิวัติเคอร์ฟิวอำนาจอะไรเผด็จการอะไรก็ไม่รู้อะเราก็จะมีเคอร์ฟิวอะไรกันเยอะแยะ เด็กๆกฎหมายก็จะแบบค่อนข้างจะเข้มงวดกว่าสมัยนี้ คือเด็กจะไปเต้นระบำในไนท์คลับอะไรพวกนี้ไม่ได้ใช่ไหมดิสโกเทคยังไม่มี พี่รุ่นก่อนผมก็บอกว่า อ๋อ เด็กในกรุงเทพเขาก็มีทางออก ก็คือเขาจะไปเช่าห้องนภาลัยดุสิตธานี ไปเช่าโรงแรมอินทรา ตรงประตูน้ำพวกนี้เกิดไม่ทันแบบ ไอ้อย่างวะ <laughs> แล้วก็อะไรนะมีตรงนั้นมันจะมีโรงแรมเอเชียใช่ไหมฮะกับราชเทวีก็จะห้องบอลลูนอะไรพวกเนี้ยวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นเขาก็จะให้เด็กๆซื้อบัตรแล้วก็ไปเต้นระบำอ่า แม่พ่อแม่ไปส่งกินข้าวกลางวันเสร็จก็พาลูกไปส่ง แล้วพ่อแม่ก็ไปเดินช้อปปิ้งอะไรก็แล้วแต่ห้าโมงเย็นก็มารับลูกกลับบ้าน ก็ปลดปล่อยพลังของวัยรุ่นใช่ไหมทันเหรอคะพี่ยิ้มเนี่ยพี่ทันเหรอ
ก็คือก็คือจะเต้นบ่ายโมงอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ผมก็ไม่ทัน ใช่ครับผม
บ่ายโมงแล้วก็เลิกห้าโมงเย็น
ใช่ห้าโมงเย็น
แสดงว่าวันนั้นเราต้องอยู่ให้ครบห้าชั่วโมง
ก็เล่น ห้าชั่วโมงใช่
อ่า
ถึงได้บอกนะคะว่าเตรียมแพมเพิร์สนะคะ
เราต้องเต้น
น้ำไม่ต้องนะคะเรามีขายวันนั้น
มีน้ำด้วยเป็นคอนเสิร์ตที่ไม่มีที่นั่งครับ เราเหมือนเราไปเต้นระบำแล้วก็เดี๋ยวก็มีเพลง
ค่ะ ค่ะ
slow บ้างอ่า
อ่า
ตอนสมัยนู้นเด็กๆ ผู้หญิงเขาก็ต้องเขาก็ต้อง slow กันเองใช่ไหมก็ผู้ชายก็จะดูอ่า
อ่าสนุกแหละ
เขาห้ามห้ามมาแตะตัวกันนะอ่าแล้วก็มีเพลงเต้นระบำนะครับ
ค่ะ
แล้วตอนนู้นก็พ่อแม่ก็มารับกลับบ้าน แต่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้เราจะบอกพี่ๆว่าให้ลูกไปส่ง
ก็ไปกันเรียบร้อย
ใช่ แล้วก็บอกด้วยห้าโมงเย็นมารับกลับบ้านด้วย เพราะมืดแล้วกลับไม่ถูก <laughs> เราจะลากันด้วยเพลงนี้นะครับ สีสันแห่งสัญญา ว่าเราจะเจอกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ ก่อนจากกันแสน ไกลอยากให้เธอเชื่อใจสักอย่าง วันเวลาอาจทำเราต้องห่างแต่รักจะไม่จางหายไป ทุกสิ่งยังเหมือนเดิมใจฉันยังคงมีเธอไกล จะคอยรอในวันที่ฟ้าเป็นใจ เราคงได้กลับมาพบกัน ตราบดวงตะวันยังเป็นดวงเดิมใจดวงนี้ก็ดวงเก่ายังอุ่นเสมอคล้ายเป็นแรงเงาทุกทุกเวลา ฉันเชื่อเสมอถ้าใจเรามีกันประหนึ่งสีสันแห่งสัญญาเสียงของความอ่อนล้าจะไม่มีวันกลบลบเสียงของเยื่อใย
ไม่อาจกลั้นน้ำตาหลั่งไหลมารำลาเธอเป็นเพื่อน พร้อมเพลงนี้ประสานย้ำเตือนเราไม่มีวันเลือนหัวใจ โปรดคิดถึงกันจำทุกตอนที่มีเธอใกล้ จะคอยรอในวันที่ฟ้าเป็นใจ เราคงได้กลับมาพบกัน อ่าวัน
เราจะพบกันวันไหนครับ
ที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดธันวาคม
ธันวาคม สถานที่คือ
Fox Life Studio
สตูดิโอ
ทาวน์อินทาวน์นะคะ
ใช่ไปแถวนั้นแล้วแบบพี่จะแบบดูเป็นคน up to date รุ่นใหม่ <laughs> เหมือนกับเป็นวัยรุ่นอีกครั้ง
แล้วก็ต้องรีบด้วยนะคะ เพราะว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เท่านั้น
ใช่ครับผม
นะคะ
ไม่ต้องกลัวครับเตรียมรถพยาบาลไว้เอาหอมยาดมยาดมยาหมองมีหมด ตราบดวงตะวันยังเป็นดวงเดิมใจดวงนี้ก็ดวงเก่ายังอุ่นเสมอคล้ายเป็นแรงเงาอยู่ทุกเวลา ฉันเชื่อเสมอถ้าใจเรามีกันประหนึ่งสีสันแห่งสัญญาเสียงของความอ่อนล้าจะไม่มีวันกลบลบเสียงของเยื่อใย
ไม่อาจกลั้นน้ำตาหลั่งไหลมารำลาเธอเป็นเพื่อน พร้อมเพลงนี้ประสานย้ำเตือนเราไม่มีวันเลือนหัวใจ โปรดคิดถึงกันจำทุกตอนที่เราเคยใกล้ จะคอยรอในวันที่ฟ้าเป็นใจ
ในวันที่ฟ้าเป็นใจ เราคงได้กลับมาพบกัน
เราคงได้กลับมาพบกัน
คงไม่นานเกินรอ เราจะกลับมาพบกัน ขอบพระคุณครับยี่สิบเอ็ดธันวาคมเจอกันทุกคนที่นั่นนะครับหาเพื่อนๆมาด้วยกันเยอะๆนะครับ
ค่ะมาพบกันค่ะ ค่ะ ส่วนวัน